18,990 บาท วันนี้ i5 72 12400F และการ์ดจอ RTX 3050 ที่ C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ วันนี้ราคาโปรโมชั่นดีๆ จากร้าน CS นะคะ CPU เป็น Intel i5 Gen 12 นะคะ 6 Core 12 Thread ค่ะ ตัวนี้ก็เทอร์โบได้ถึง 4.4 GHz นะคะจ้ะส่วนตัวของเมนบอร์ดนะคะเราให้เมนบอร์ดเป็นแบรนด์ Gigabyte นะคะ H610M K ค่ะ ตัวนี้ 2 ช่องแรมนะคะ ใส่แรมได้สูงสุดถึง 64 กิกค่ะ ส่วนในแรมชุดนี้นะคะ เราให้แรมมันของแบรนด์ KINGSTON FURY นะคะ จะเป็นแรม 16 กิก bus 3,200 นะคะ เราใส่ Duo นะคะ8กิกคูณ2หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการเป็นชิ้นเดี่ยวก็ได้นะคะ 16 กิก bus 3,200 ชิ้นเดียวเลยก็ได้นะคะ ก็สามารถแจ้งที่แอดมินได้ค่ะ ส่วน SSD M.2 ตัวนี้นะคะก็คือตัว 512 กิกนะคะ ตัวนี้ read ถึง 3,500 เลยนะคะ ก็ถือว่า read เร็วโดนใจเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ วันนี้เรามาการ์ดจอเป็นของการ์ดจอโทนสีขาวนะคะ ขาวสวยสว่างสดใสเลยนะคะ จากแบรนด์ GALAX นะคะ เป็น RTX 3050 6 GB OC นะคะ ตัวนี้ก็เป็น 2 พัดลมนะคะ พัดลมแข็งแรงนะคะ จากแบรนด์ GALAX นะคะ เคสสวยๆนะคะ เคสสวยๆจากแบรนด์ PLENTY นะคะ ตัวนี้เป็นเคสพัดลมด้านหน้าทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เป็นเคสกระจกด้านข้างใสนะคะ พัดลมด้านหน้าเราให้มาถึง 3 ตัวแล้วก็ด้านหลังอีก 1 ตัวนะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ จากแบรนด์ PLENTY นะคะจากส่วน power supply นะคะเราก็ให้ 600 วัตต์จากแบรนด์ PLENTY นะคะ พัดลมใหญ่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ ราคาโปรโมชั่นดีๆ จากร้าน CS นะคะ 18,990 บาท สั่งซื้อได้เลยนะคะ ทุกช่องทางของร้าน CS นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากร้าน CS นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจัดสเปคนะคะ มีสเปคในใจหรืออยากจะปรับเปลี่ยนตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้นะคะ ทุกช่องทางหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ราคานี้ก็สั่งซื้อได้ที่หน้าร้านหรือไปดูโปรโมชั่นจากเว็บไซต์ csitsystem.com นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็สั่งซื้อสินค้าจากร้าน CS มาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าออนไลน์นะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ